รวมรถมือ2 JK สวัสดีค่ะ รถเก๋งราคาหลักหมื่นนะคะ งบน้อยๆก็มีรถใช้ได้นะคะ สนใจนัดดูรถตัวจริงด้วยตนเองค่ะ ติดต่อกันได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ รถยนต์คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ปี 94 ค่ะ เก๋งมือ 2 ราคาหลักหมื่น สภาพใช้งานได้วิ่งได้นะคะ 25,000 บาทค่ะ ความร้อนนิ่งๆ สตาร์ทติดง่าย เครื่องยนต์หัวฉีด 1,500 ซีซี เชื้อเพลิงน้ำมันล้วนค่ะ พวงมาลัยเพาเวอร์เลี้ยวง่ายเบาสบาย ช่วงล่างเลี้ยวสุด ไม่มีดังทั้งซ้ายทั้งขวา เป็นรถยนต์มือสองเกียร์ธรรมดาค่ะ ภาษี 68 นะคะ เล่มเอกสารชุดโอนมีครบค่ะทุกท่าน กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้ง 4 บานค่ะ สภาพสีรอบคันก็ไม่น่าเกลียดนะคะ ภายในก็ยังใช้ได้ค่ะ เทียบกับราคาแล้วถือว่าคุ้มอยู่นะคะ 25,000 บาทค่ะ ล้อแม็กขอบ 15 ยางยังใช้ได้นะคะ 25,000 บาท สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมคุยกับผู้ขายนะคะ มีเบอร์โทรใส่ให้ใต้คลิป แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเบื้องต้นไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ